ป๊าป๊าแสแม่
วันนี้เรามารับรถกันค่ะ
ลิตรมันได้กี่ลิตร
คันนี้ AION อีกแล้ว
เป็นเลขกี่วะ
นี่ตัวยูที
ใส่สองลิตรอ่ะ
สี่สองศูนย์
นี่เหรอ
นี่กำลังรออยู่
ไม่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวนะอย่าไปเติมนะพังนะ
ใหญ่
เรามาที่ AION กาญจนานะคะ นี่มาดูกันดีกว่า แต่ไม่ใช่คันนี้นะ อุ้ยทำไมจอกระปุดกระปิดอย่างนี้เนี่ย อุ้ยแต่จอนี้ใหญ่ อันนี้ใหญ่เหมือนของ Y Plus เลย แต่อันนี้จอนี้กระปุกกระปิกมากเลย จุ๋มจิ๋ม อันนี้อะไรคะ อ้าวอะไรอะ กดเปิดได้ปะเนี่ย
เปิดได้
อะไรทำไมเปิดยากจัง
ต้องหมุนป่ะหมุนเนี่ยมันมันต้องหมุนเออ
หมุนเหรอ อ๋อ แกะ
เออ
น่ารัก ใส่รายได้เล็กน้อย
เหมือนอันนี้จะแตกต่าง อันนี้จะมีไฟธรรมดา ถ้าเป็นพรีเมียมรู้สึกจะใช้จะได้จอใหญ่ๆใหญ่ๆ
จริงเหรอ
เออ จะได้แบบใหญ่แล้วเป็นไฟขาว
เหรอ อุ้ยดูไฟนี้ดิน่ารักจังเลย
กระจกมองหลังอัตโนมัติป่ะ
ไฟจิ๋ว
ปรับแสงป่ะ
ไม่น่านะ
ไอ้ตัวนี้มันตัวโปรหรือป่ะ
ไม่ ไอ้ไม่ไอ้ไอ้ตัว standard
ไม่นี่อันนี้ตัวธรรมดา
ไอ้ standard
ตัวธรรมดา
แต่ผมอันนี้ก็ไม่เหมือนเดิมอะ
นี่
หรืออันนี้ เป็นที่ใส่น้ำ ไหนดูซิ ว้า
ทำแบบบี
อุ้ยลึกมาก
เอ็มเลยครับเปิดแบบ บี เอ็ม
ลึกมาก
อืม มีของ AION อะไรสักอย่างไม่เป็นเป็นตู้เย็น
เออของอีกไอตัวใหญ่
ตัวใหญ่เป็นตู้เย็นตู้ตู้
ตัดไม่ได้
ไหนดูจอซิทัดง่ายไหมก็พอได้อยู่นะ ทัดง่ายอยู่นะ อันนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านไอที
ไม่ใช่ละ เออ อ๋อนี่ครับอากาศ ออโต้อ๋อ ดูดูดูเขาทำไปดูหลายรอบแล้วในในในคลิป
โอ้มีออกมาหน้านี้ด้วย
นี่มันเปิดแอร์ได้นะเนี่ย
ใช่แล้วเมื่อกี้บอกแล้วครับครับ
โอ้ยเพิ่งเห็นไฟฉุกเฉินอยู่ข้างบน
อืม
เหรอ
ไฟฉุกเฉินอยู่ข้างบน แปลกมาก
ต้องต้องรู้นะไม่งั้นมองไม่เห็นไม่รู้เรื่อง
ไม่เคยเห็นเลยเออ
นี่อะไร
พี่กดอะไรแกกดอะไรมั่วซั่วเปล่า
แล้วไฟล่ะ
อ่าตายห่าละ
กดได้คืออะไร
เนี่ยดับแล้ว ไม่รู้มันเป็นรูปสายฟ้า
สักอย่าง
คงไม่ใช่ปุ่มอะไรมีมันที่มีปัญหาหรอกมันถ้ามันยังอยู่ตรงนี้หรอก
นี่มันขึ้นหน้าจอแกกดดิ ขึ้นหน้าจอ
กดดูสิ
ดับเครื่องฉุกเฉิน
อ๋อดับเครื่องฉุกเฉินอย่าไปกดนะ
อ๋อมี กดดับเครื่องฉุกเฉินด้วย
แล้วเครื่องเฉิงกดมาทำไม
นอกจากมันเกิดมีปัญหาแล้วเราจอดแล้วก็ไฟเฟยมันเกิดมีปัญหาช็อตเชิดอะไรขึ้นมาก็ดับ
ไม่รู้ดิ อ่ะแล้วอันนี้คืออะไร อ่าอันนี้ไม่ใช่ปุ่ม อันนี้หลอก โอ้ดูดิน่ารักอ่ะ ดูดิ
นี่มันแค่มันแค่ประดับ
มันหันข้างในหัน
แล้วก็หมุน
วงนอกขึ้นลง
หมุนได้ด้วย
น่ารักเชียว เอาหมุนได้เหรอ ไหนวะ
เนี่ยนี่ไง
อ๋อ หมุนแค่เปิดปิด ใช่ไหมวะ
อยู่ข้างใต้
ใช่ปะ ใช่ ยู เอส บี กับ Type C ไหม มองไม่เห็นมันมืดอ่ะ อู้แต่ แต่พูดถึงก็เสียบยากอยู่นะ มัน มันมาอยู่ตรงเนี้ย อยู่เป็นซอกตรงเนี้ย เห็นไหม แกเห็นไหม
ใช่
เออ ใช่ไหม ยู เอส บี กับ Type C ฮะ
ใช่อันนี้อันนี้ไทซีอันนี้
คนละอัน เออ ถ้าใช้ก็ดูยากเหมือนกันนะ เพราะว่ามัน มัน
มันอยู่ตรงนี้หมดเลย
นี่ดูที่กดตรงนี้ วิ เออที่กดน่ารักนะมันเป็นไหนลองดูดิ โอ้ ตรงนี้มันเป็นแบบ ทางหลุมเข้าไปของ Y plus มันจะเรียบ มันจะเรียบไปเลย แต่อันนี้ก็คือเป็นเหมือนเหมือนรถเปล่าเข้าสิ เข้าไปอีกสิ นี่อันนี้เด็กนะคะ มี ไอโซฟิก อุ้ยทำน่ารักมาก ตายแล้วทำน่ารักมากเธอ ของ Y plus จะเป็นรู รูเหลี่ยมไปเลย ไม่มีที่ปิด อันนี้มีที่ปิดด้วยน่ารักมากเลย เนี่ยดูดิ เนี่ยของ ไอ ของ Y plus มันจะเป็นแค่นี้เลย ไม่มีตัวปิด อันนี้น่ารักอ่ะทำไมทำน่ารักจัง เนี่ย แล้วแบบพวกเศษฝุ่นก็จะไม่ได้เข้าไป เออ แล้วตรงนี้ก็ดีของ Y plus เป็นหลุม แล้วเศษอาหารเข้าฉ่ำ แต่มันจะซ่อนได้ แต่อันนี้มันจะซ่อนไม่ได้ แต่ก็คือไม่มีรูให้เศษอาหารลงไป นะ ของ Y plus มันได้อย่างเสียอย่างเนาะ รูใหญ่แต่เศษอาหารก็ลง คือมันซ่อนแบบพับพับพับซ่อนอันนี้ได้ นี่รถรุ่นเล็กแต่มีที่ที่เท้ามือให้ด้วย ตายแล้ว ดึงดึงนี่เลยเหรอ โอ้ ดูดิ รถเล็กอะแต่มีอันนี้ให้ด้วย ดีจังเลยที่วางแก้ว ใส่ปิด นี่ มาดูข้างหลังนะคะ อาจจะเล็กกว่า Y plus หน่อยหนึ่ง แต่ว่าก็ถือว่า พอสมควรเลยนะสำหรับรถแบบ ขนาดนี้ เนี่ย ไม่ติดนะ แล้วก็อันนี้ไม่มี ยู เอส บี ไม่มีที่เสียบชาร์จเหรอ มีแอร์แต่ไม่มีที่เสียบชาร์จ นะคะ นี่ สภาพนี้เลยเหรอ นี่มีเด็กมารับรถค่ะ โอ้ดูลำโพงดิ
โอ้โห
ดูดีไซน์ลำโพง
คือใช้
ไม่
อ๋อคันนี้เลยคันแบบนี้เลย
นี่แล้วเธอดูไฟ มันก็จะปุกปิก น่ารักดูดิ
หึ
จุ๋มจิ๋ม
ผิดคัน
ว้าย
ถ่ายถ่ายผิดคันฮัลโหลอ่ะ
ไฟ ไฟหน้าน่ารักมากเลย เหมือนจออะไรนะ จออินฟราเรดอะ ดูดิ
เมื่อกี้ก็มองคันนี้นะว่าเลข
ไหนจอเท่ารถเอามาเลย
ก็จอเท่ากันคันเมื่อกี้เลย
แล้วดูจอกลางเลย จอไอ้จอ
อ๋อจอนู้นก็ใหญ่
จออันนู้นเล็กกระจิ๋วหนึ่ง แต่จอกลางใหญ่
เฮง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 ดีดีดีขับให้มันปลอดภัย
นี่ของพี่ชายเอา เป็นสีเบจ ก็สวยนะ มันดูไม่ได้ขาวมากขนาดนั้น แต่ในกล้องมันอาจจะดูขาว แต่เนี่ยของจริงสวยเลย
คนจีนเขาชอบทำนะแบบเนี้ย
ไหนดูซิ
มีฉุกเฉินเสื้อฉุกเฉิน
อันนี้คืออะไร
เราเอาลงไงวะ
แต่ไม่มี
เฮ้ยเอาลงไงวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องดึงออกมาก่อน
นึกว่า
ดึงดึงแล้วเสียบหรือเปล่า
อ๋ออย่างเงี้ย
เออ ใช่ป่ะนี่ไง
เอออ๋อเมื่อกี้มันดันไปข้างล่างใช่ไหม
ข้างหลังก็ประมาณหนึ่งไม่ได้ใหญ่มากมันพับเบาะได้ปะเนี่ย
โอเค พับพับ พับตรงนี้ไปข้างหน้า
พับสุดปะ
เหมือนพับตรงเนี้ยไปข้างหน้าได้
ไม่แต่มันไม่สุดใช่ไม่ลาบใช่
น่าจะน่าจะราบตรงเนี้ย พอดี
ไม่น่าลาบนะถ้า
มันเคยเห็นคนทำให้ดู
ถาม
ดูไฟน่ารักอะ
ให้ดูก่อนว่า
ตัวนี้เลยเป็นประมาณนี้ครับ
โอ้ก็เรียบอยู่แต่ไม่แต่ไม่ได้เรียบมาก
อ๋อ ก็เยอะอยู่ ก็อย่างน้อยก็
พอได้
จะไม่ถึงกับว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมจะเป็นประมาณหกสิบสี่สิบ
รับของ ค่ะ โอเค หนูจะเอาอะไรนี่ไหม
อืมอันนี้แล้วม้าอะไรอะ
น้องหนูอยู่ตรงไหนอ่ะ
ของม้าอะไร
เอาเหมือนกันก็ได้เอานี่ไหม
มอค่า
หนูเอาโกโก้ไหม
ม้าก็เอามอค่า
ฮะ
ม้าเอามอค่า ใช่ไหม
เออบอกค่ะ
มอค่า
อาจารย์ไหนอ่ะหนูมาเดี๋ยวก่อนนะหนูรอมากจัง
เร็วมาก มีขนมด้วย กินอะไรคะ โอโจ้ ได้รถเรียบร้อยแล้วนี่ ขับออกมานอกถนน
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น ยิ่งยังไม่คล่องเลย
ตอนนี้ก็ยึกยักยึกยักน่าดูเลย แกสูงเท่าไหร่นะ
ร้อยเจ็ดเก้าดีร้อยแปดสิบก็ได้
ร้อยแปดสิบนี่ร้อยแปดสิบขับ ยู ที ก็จะประมาณนี้ ก็ไม่เล็กเนาะไม่แคบใช่ไหม
ไม่ใหญ่กว่านิสสันเยอะเลยนิสสันมาร์ชอ่ะ
ใหญ่ ก่อนหน้านี้เขาขับนิสสันมาร์ชมา
ใช่
แล้วก็มาขยับเป็น ยู ที นี้ ก็ใหญ่กว่านะ ข้างหลังก็น่าจะใหญ่กว่ามั้ง
อืม
โอ้ยแต่เสียงไอ้นั่นมันเบามากเลย เสียงตึกเต็กตึกเต็กตึกเต็กอะ หรือว่าเป็นเพราะเมื่อกี้ไปปรับปิดมันหรือเปล่าวะ
อะไรครับ
เดี๋ยวเพื่อ ลืมว่ากดไฟเลี้ยวไว้อะไรเงี้ย ปกติมันจะติ๊กตักติ๊กตัก
ต้องเอาไอ้ข้างหลังเสียบเสียบไว้ป่ะ
อะไรอ่ะ
ไอ้ตัวตัวเข็มขัดอะ
อ๋อ
เสียบเสียบคาไว้อะ
อยู่ตรงฉันนี่แหละ
เออ
ค่อยๆแตะเบรกค่อยๆแตะเบรกแต่ตัว interface ในจอมันก็ต่างกับ Y Plus พอสมควรนะ แบบ
เหรอ
รู้สึกบางฟีเจอร์ Y Plus ก็ไม่มีนะ แต่อันนี้มีอาจจะเป็นเพราะว่ามันใหม่กว่า
มันต้องอัปเดตป่ะเห็นเขาบอกว่าต้องไปอัปเดต
เออ ไม่รู้เหมือนกันแต่อันนี้รู้สึกทำไมลูกเล่นมันเยอะแบบ
เออแกไปอัปเดต
โอ้โห
มัน มันเพิ่งจะอัปเดตป่ะเห็นเขาบอก เออ
เออ ก็ไม่แน่ใจ
อัปเดตบางอย่างแกเราไปอัปเดตน่าจะได้เอาได้เหมือนกัน
เออ ขับแล้วเป็นไงรู้สึกไงพุ่งนุ่มเหรอ
นุ่มนุ่ม ไม่พุ่ง
หมายถึงช่วงล่างนุ่มกว่าหมา
มันพุ่งอ่ะแต่มันนุ่มมันถ้าเกิดถ้าเกิดพุ่งเงี้ยมันจะต้องกระชาก
ถูกไหม
เออ
อ่ะอันพี่ชายเคยขับ เอ็ม จี แซด เอส อี วี มาก่อน
โอ้อันนั้นอันนั้นไม่รู้สึกไม่ชอบเลย
อันนั้นไม่ชอบเพราะว่าอะไรกระด้างไป
ไม่ชอบเลย กระด้างไม่นึกไม่ออกจะจำได้ว่าไม่ชอบ
เออ มันออกแนว
อันนี้อันเนี้ยอันนี้จะออกอันออกแนวนุ่ม
อ่าหรือว่าเป็นเพราะเราปรับปรับโหมดให้มันนุ่มสบายอะไรอย่างงี้ปะ
น่าจะใช่
เออนี่เออ อันนี้เป็นคนเท้าหนักพอสมควร
นี่เหยียบโอย
เบรกทีก็เบรกทีก็หัวจึกเหมือนกัน
ไม่ยังไม่ชินยังไม่ชินกับเหยียบ
เออเอ้ยแต่เพิ่งเห็นว่าตรงนี้มันใช้หมุนเอาเหรอ
ใช่เนี่ย
เป็นสกอร์เหรออืม
ยังไม่กล้าใช้ cruise control เลยขับธรรมดาไปก่อน
เธออย่าไปใช้เลย cruise control เพราะว่าไม่ดีหรอก มันประมาท
นะ
คือใช้ cruise control เธอก็ต้องมาดูอยู่ดีใช่ไหมล่ะ ก็ต้องมาดูดูเขาเรียกอะไรใช้สติเหมือนเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ดี ก็ไม่ได้พักนะใช้ cruise control แล้วก็เปิดไอ้นี่ป่ะ
พอที่จะ
lane keep ไว้ป่ะ
ไม่ได้เปิด
เออ
ไอ้ยเปิดเปิดไว้มันอัตโนมัติมันตั้งเปิดเรียงคีย์ไว้อยู่แล้ว
เพราะของ Y Plus นี่เปิด lane keep ไม่ได้เลย สั่นเลย ตีเป็นลูกปิงปองเลย โอ้ตอนนี้กำลังโรงเรียนเลิกเลยกำลังจราจรแออัดด้วยผู้คนมากมายอยู่บนท้องถนน
เออใจเย็นใจเย็น
และเบรกมันเลยนะแต่อันนี้เราเปิด regen ไว้ใช่ป่ะ มันก็เลยจะอุ้ยดีจังเลยบนจอมีมี
ใช่
จี พี เอส ด้วยป่ะเมื่อกี้
ใช่ จี พี เอส ขึ้นด้วย
เออดีอ่ะ Y Plus ไม่มีอ่ะ อันนี้จอเล็กนะ แต่ว่าดูทำอะไรได้หลายอย่างมากเลย
หลอกไฟฟ้าไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
ไม่มีไม่มี จี พี เอส บนจอเล็ก
มันมี จีพี เอส
แต่นี่ไม่ใช่ จี พี เอส เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยดี
เนี่ย
เนี่ยมี จี พี เอส บนจอเล็กด้วย จำได้ว่า Y Plus ไม่มีนะ หรือว่าเราต้องไปอัปเดตเฟิร์มแวร์อะไรสักอย่าง
ลองไปอัปเดตก่อน ไวพัดมันรุ่นสูงกว่า
แต่มันเก่ากว่า เก่ากว่าปีกว่าเลยนะเกือบสองปี
มันมีจออย่างนี้เหมือนกันป่ะ
ฮะ
ไวพัดก็มีจออย่างนี้เหมือนกันป่ะ
มีแต่ใหญ่กว่านี้ แต่ว่าทำอะไรได้น้อยกว่านี้
อืมแต่รู้สึกว่ารถกว้าง
นี่ไง เขามีสิ่งที่เหนือกว่าก็คือเขามี blind spot ให้ Y Plus ไม่มี ไม่มี blind spot เลวร้ายมาก แล้วก็คันนี้มีที่ปัดน้ำฝนให้ Y Plus ไม่มีที่ปัดน้ำฝนนี่เป็นไงสองอย่างที่สำคัญก็คือ
นะคนหลัง
blind spot กับที่ปัดน้ำฝนหลัง Y Plus ไม่มีแต่คันนี้มี เลิศเวอร์ แต่ว่าเออ ข้อเสียอันนี้เมื่อกี้เซลล์เขาบอกว่า ไอตัวข้างบนเนี้ย ปกติเราจะเสียบ เสียบอะไรนะกล้องกล้องกล้องอะไรนะ
กล้อง กล้อง
อ่ากล้องกล้องวิดีโอกล้องหน้ารถแหละเออ
กล้องถ่ายวิดีโอ กล้องมองหน้า กล้องหน้า
เขาจะมีที่เสียบใช่ไหมแต่คันนี้ไม่มีนะคะ ต้องมาเสียบตัวข้างล่างตรงนี้ที่มันเป็นที่จุดบุหรี่ เพราะปกติเขาน่าจะมีเนาะ เอ๊ะ Y Plus มีไหมเนาะจำไม่ได้ แต่ เอ็ม จี อะมี แต่ Y Y Plus มีเปล่าวะ เออจำไม่ได้เหมือนกัน
ทีละแล้วถ้าถ้ามีตรงนี้จะดีมากเลย
เออ จริงๆ รถรุ่นใหม่ๆ มันควรจะมีนะ เพราะว่า มันเป็นเรื่องสำคัญ และรถทุกคันจะต้องมีกล้องหน้ารถ
จริงๆ
อืม
จริงๆสำคัญเนี่ยมันควรจะอัดวิดีโอได้
เออ
ไอ้กล้องที่หน้ากล้องหลังเนี่ยมันมันอัดมันควรจะอัดได้จะดีมาก
มันเอาไว้ดูเฉยๆไงจริงๆไหนๆก็ทำมาแล้ว
ก็ เออ
ไงไหนๆก็ทำมาแล้ว มันไม่ใส่ memory มาเออให้กูซื้อ memory เองก็ได้ <laughs> ใส่ mem เองก็ได้
ก็ไอ้นี้สันมาข้าไปติดไอ้จอนี้มา มันสามารถถ้าถ้าแกเอาเอาอะไรวะ เอาแฟลชไดรฟ์เสียบอ่ะมันบันทึกได้นะ ผ่านไอ้กล้องรอบคันนี่แหละ
อ๋อ อ๋อ ก็คือติดเสริมเอาแต่อันนี้ติดเสริมไม่ได้เอออันนี้อาจจะได้ก็ได้แต่ว่า
ใช่ ไอ้นี่มัน
มันไหนๆมันก็มีกล้องรอบแล้วอะ เพิ่มอีกนิดนึง แต่รู้สึกว่าไอคอนโซลหน้ามันสูงเหมือนกันเนาะ
มันส่งว่าค่าค่าค่าไม่พอค่าเอาไอ้นี่ลงลงสุด
ปูดปูดอะ
แล้วตรงนี้อ่ะ
อันอันนี้ไฟฟ้าใช่ไหมคอนโซลนู่นอะคอนโซลหน้า
อ๋อ
เหมือนมันสูงปะเหมือนเรานั่งเตี้ย
ไม่รู้สึกเท่าไหร่
เพราะถ้า สูงร้อยแปดสิบนี่หัวมันน่าจะสูงกว่านี้นะ
ไม่ค่ะอันนี้ค่าค่าปรับเบาะให้มันเตี้ยสุด
อ๋อใช่ไหม
ดันดันเบาะลงอันนี้คืออันนี้คือเตี้ยสุดแล้ว
ฝั่งนี้ไฟฟ้า
ไม่ไม่มีไฟฟ้าเลย
ฮะ
ไม่มีไอ้นี่ก็ไม่ไฟฟ้า
บ่อไม่ไฟฟ้าเหรอ
ไม่ไม่ไฟฟ้า
เออแล้วตัวท็อปไฟฟ้าปะ
ไฟฟ้าไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง
อ๋อ ตัวเออเราลืมบอกว่าอันเอ๊ะเราบอกตั้งแต่ต้นคลิปเรามั้งว่าตัวนี้เป็นตัวอะไรนะสี่อะไรนะ
ตัวสี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์เหรอเออ
อ่าสี่สองศูนย์
ไม่ใช่ตัวท็อปเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ซันรูฟไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเอาเป็นตัวนี้ดีกว่า
ไม่มีอะไรละแค่ละ
เอออุ้ยแต่ถ้าตัวรองท็อปแล้วมี cruise control นี่ ก็โอเคนะ ใช่ไหมอันนี้มี cruise control ใช่ปะเออ
มีมีครบ ระบบ
ปกติเขามีแต่ตัวท็อปนะเว้ย
พวก เอ ดา มีครบ
เออ
เอ้ยแต่แต่แต่เวลาพวก อะไรไอ้พวกใหม่ๆก็มีหมดแหละ อย่างอะไร Seagull อ่ะ บี วาย ดี Seagull ก็มี กูเขาเรียก God Eye แล้วก็ไอไอ Star Wish อ่ะไอจีรี่อ่ะ จีรี่จะมี
แล้วน้ำมันคันเท่าไหร่ล่ะ มันคัน
นั่นเท่ากัน
เท่ากันเลยเหรอ มี cruise control ด้วยตายแล้ว
ใช่ไอ ไอแล้วก็อะไรวะไอ บี วาย ดี ก็ Dolphin ก็ลดราคามาพอกันเนี่ย
ดอลฟินมี cruise control เหรอ
มีมีครบเหมือนกัน
โอ้ตายละไปอยู่ไหนมาไม่รู้เลยว่ามันมี
อืม
cruise control ด้วย
Dolphin เราเคยเทียบมันอยู่
เออ แต่ว่าภายในอันเนี้ยมันน่าจะกว้างสุดแหละ เท่าเท่าแบบรถขนาดใกล้เคียงกันอันเนี้ย น่าจะกว้าง
เออแต่น่าสบายจริง
อืม ดูเบาะข้างหน้าดิ มันไม่อึดอัดเลยนะ มันเป็นเหมือนรถ อันนี้มันอยู่ใน segment แบบรถเล็กไหม
อันนี้เป็นเป็น B segment
เหรอ
เป็น B ก็กึ่งกึ่งเล็กแต่ไม่สุด A อะเล็กสุด
อ้าวถ้า B ก็เท่ากับไอ้นั่นสิ
ดอ
เท่ากับ แซด เอส อี วี สิ
ใช่ก็ B ก็ Dolphin ก็ B B segment
เอ๊ะ
ก็ไอไอลูมินอะ A
เหรอ
ไอลูมินไอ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 วูหลิงแอร์ A อันนี้อันนี้จะพอๆกับพวกคัน Honda Jazz ไอ้ Honda City อ่ะ segment เดียวกับ Honda City แต่แต่ใหญ่กว่าแต่แต่ยาวกว่านิดนึง
อืม แต่ก็ถือว่าไม่อึดอัด นั่งก็เหมือนเนี่ยนั่งไป เหมือนรถแบบ รถปกติเลยอะรถเขาเรียกอะไรนะรถทั่วๆไปที่เขานั่งกันอะ เนี่ย นี่นั่งตรงกลาง มีคาดเข็มขัดเรียบร้อย อันนี้ก็ข้างๆ นี่ก็ข้างๆ เนี่ยถือว่ากว้างใหญ่อยู่ แต่ถามว่าเหวี่ยงไหมข้างหลังก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
ยังขับไม่เร็วไง
เออ
ขับช้าๆขับเร็วๆน่าจะเหวี่ยง
แต่รถมันเตี้ยไง มันไม่น่าจะเหวี่ยงมากเท่าไหร่ แต่ข้างหลัง โอ้ตรงนี้ ตรงนี้ที่ที่ที่จับนี่ สามารถออกได้แต่มีหลุมหน่อยนึง วางโทรศัพท์ได้อยู่ เพิ่งเห็นตรงนี้ว่ามีที่ที่แขวนเสื้อด้วย <laughs> น่ารักจังเลย ปกติมันจะมีตรงนี้ใช่ไหม แต่อันนี้มันมีตรงนี้ ก็ดีนะไม่ต้องบังหน้าต่างไม่ต้องอะไร อืม เมื่อกี้เราลองลงหลุมหรือว่าเนี่ยที่แบบว่ามันเป็นขรุขระปกติเราขับมาคันเก่าๆก็จะเสียงครืดใช่ เสียงตุ้มเสียงครืดอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ย ถือว่าใช้ได้นุ่มนวลหรือว่ามันเก็บเสียงหรือเปล่า ก็ไม่น่าใช่นะ
มันถ้าถ้ามันนุ่มมันก็คือมันต้องสะเทือนถึงตูด
เออ เออ อันนี้ดูมันลงลงหลุมลงเนี่ย ถนนพระรามสองอ่ะ ใครก็รู้ <laughs> ใครก็รู้ว่าประมาณไหน เนี่ย มันก็ยัง เงียบอยู่ แล้วก็ไม่ค่อยตึงตังเท่าไหร่ ก็ถือว่าโอเค เมื่อกี้หน้าจอมันขึ้นแบบว่าเปลี่ยนเลนอะไรอย่างเงี้ย มีมีมีเส้นแสดงเขาเรียกอะไรนะ แสดงว่าเรา ไปตรงหรือเฉหรืออะไรหรือเปล่า ไหนลองเข้าเลนซ้ายดิ ไม่เปิดไฟเลี้ยว
หมดแล้ว
อ้าว
มันไฟเลี้ยวมีสองแบบไงแบบเบาๆไงเปลี่ยนเลนอ่ะมันก็จะกระพริบสามที
มีไฟเลี้ยวแบบเบาๆด้วยเหรอ
ใช่ถ้าเกิดเบาๆอ่ะมันอย่างเงี้ยมันจะสามทีหนึ่งสองสามแล้วก็หมด เนี่ย
แบบเปลี่ยน
แล้วก็
อ้าวจริงเหรอ
เออแบบเบาๆแล้วแรงๆมันจะมันจะไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเลี้ยว
อ้าวเหรออ้าวเพิ่งรู้เว้ย
เออ มันจะขึ้น
คือแค่แค่จะเปลี่ยนเลนเฉยๆก็กดให้มันเป็นเบาๆ
ใช่ก็ลงมาเบาๆมันจะ
อ๋อแต่ถ้าจะเลี้ยวเข้าซอยก็ต้อง
ก็ ก็ลงลงลง
โยกลงมาให้สุด
ใช่ลงมาสุดมันจะเป็นแบบ ก็จะเป็นแบบจนกว่าจะเลี้ยวมันจึงจะดับ
อ่ะเดี๋ยวงั้นรองั้นรอดู อ๋อ บางทีเราเลี้ยวเลี้ยวไม่เสร็จเนี้ยเลี้ยวหมุนพวงมาลัยไม่สุดมันก็จะไม่เด้งกลับคืนมาใช่ไหม ถูกไหม
ใช่ ใช่แต่ถ้าเกิดเบาๆเบาๆมันก็พริบสามทีก็จบละ
ในกรณี อ๋อ
มาม่า
อะไรคะ
มาม่าไปไหน
เอออาม่าอาม่าไปนู่นอาม่าไปรอเซ็นทรัลละอ่ะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าซอย
กันเหรอ
ตรงเซ็นทรัลพระรามสอง จะมาดูกันเมื่อกี้เห็นหน้าจอมันขึ้นแบบเป็นไกด์ให้อ่ะ
เนี่ยตรงนี้
ใช่ไหมอ่ะ ไหนแกลองกดไฟ
เนี่ยกดแล้ว เนี่ยเลี้ยวตลอด
อ้าวแล้วทำไมเมื่อกี้มันอะไรขึ้นวะในจออันเนี้ยจอใหญ่อ่ะ
ไม่รู้ถ้าไม่ได้สังเกต
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ๋อ อ๋อเวลาหักพวงมาลัยปะ
นะ อะไรนะ
อ๋อดีเนี่ยดูดิหักพวงมาลัยนี่ไง
คืออะไร
เนี่ยจอเนี้ย
อืม
จอเนี้ยมันจะขึ้นให้ว่าเราแบบอยู่ตรงเลนหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืมมั้ง
เออแต่ถ้ากดไฟเลี้ยวแบบเบาๆมันจะไม่ขึ้น เออก็ดี นี่เราถึงที่หมายแล้วนะคะดูว่าขับมากี่โลแล้วอะไรยังไง อ่ะเดี๋ยวเรามาถอยกัน
ดีไม่มีใครมายุ่งตรงนี้
แล้วที่แคบ ที่ก็แคบด้วย
ถอยก็
กดอันนี้ซะหน่อยอะใช้ซะหน่อยเนี่ยเสียเนี่ยมันข้อเสียนะมันอยู่ข้างบนอะ
อ่ะ
อันนี้โอ้ยดู
เออตรงนี้นี่อยู่แล้ว
ถอยหลังนี่จอเห็นชัดแจ๋วเลยของไอออนเนี่ยจอดีมาก
ก็ยัง ไหนดูซ้ายเลยสิ
ดูจอ
ดูจออืมก็ใช้ได้ ขวาไม่โดนเยอะแหละ
ขึ้นอีกนิดนึงขึ้นหน้าเอ้ยระวังคน
อืม
จอไอออนเนี่ยชมเลยว่ามันมันใหญ่ไงแล้วมันเห็นแบบ คือกล้องมันใสอ่ะนะ กล้องมันใสมากเลย
เนี่ยรถได้อยู่
<laughs> ใครสนใจนิสสันมาร์ชนะคะทักเข้ามาได้ ปีอะไรในนิสสันมาร์ชเนี่ย รู้ป่ะ
สองพันสิบ
สองพันสิบ สนใจขายที่ อ่าทักทักมาคุยแล้วกันไม่บอกราคา
ยังไม่คิด
<laughs> เดี๋ยวเผื่อเดี๋ยวเผื่อเปลี่ยนแปลงราคา อันนี้ยังไม่ชินนะคะก็เลยจะมีความยึกยักยึกยักเล็กน้อย
โหลได้วะได้อยู่
ได้สบายโอ้ข้างนี้กว้างเลยเนี่ยข้างนี้
ได้อยู่
ข้างนี้ได้นี่
เออแต่เวลาขอจอดจริงจะต้องเอาหน้าเข้าเนี่ยเพราะว่าจะชาร์จ
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้เอาละครับ
เอ๊ะ
ถอยอีกได้นะ
กำลังคิดอยู่ว่าถ้า
พอแล้ว
กำลังคิดอยู่ว่าไออะไรนะ
นี่แหละเวลาออกเออดีไว้อันนี้มันเด้งขึ้นมาเลยนะปกติปกติไอเนี่ยคงสภาพการใช้ไฟฟ้าปกติของไวพัดต้องต้องเลื่อนสไลด์จอลงมาแต่อันเนี้ยพอปลดเขาเรียกเลยนะปลดปลดไอเนี่ยเบลปุ๊บนะมันเด้งขึ้นมาเลยว่าจะคงสภาพหรือเปล่า
เออว่ะดี ต้องกดตรงนี้ กดพี เออ เออนี่ดีดีใช้ได้
เออ อันนี้ดีแต่ว่าแค่ว่าอย่าลืมเท่านั้นเองถ้าไม่งั้นก็จะคงมันทั้งคืนอ่ะ
อืม เมื่อกี้มันให้เลือกไงจะจะเลือกไม่เลือกก็ได้
เออ เอออันนี้ดีเหมือนเป็นแบบเด้งมาให้เราเลย
โอเค
อ่ะนี่ปิดนี่ก่อน
ก็แค่
โอเคเสร็จสิ้น ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย
เรียบร้อย